แม่เอากระสอบมาจับไม่ค่อยเจ้ากูไปเลี้ยวก่อน
ในน้ำกันหากัน เนี่ยกับคน
โอ้ปลา นี่บ่อันนี้ยกจักบาทนี่
ยกโดนอยู่เลยครับ
พี่มันปลาส่วนหน่อยมันเป็นปลาหยัง
ปลาขาวซอยปลา
อ๋อปลาขาวซอย
เอากระสอบมาใส่สอบมันข่อยเอาสอบมันข่อย
บ่ร่วมกันบ่
มันสิบ่เต็มบ่
เอาไปขายหม่องใดนี่
บ่เต็มนะหรือจังได
เอา
ปลายังน้ำปลายังกำลังได้เนาะเห็นบ่
แม่นน้องก็เริ่ม
มันห้วยเริ่มนี่เห็นบ่
แม่นแม่นมันเริ่ม
นี่มาทายเพิ่นยกสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ มึงเด้อปุ่นเพิ่นได้เด้นี่
มาถ่ายมาถ่าย
นี่บาทหนึ่งปุ่นโอ้ปุ่นได้บักหลายหนึ่ง ยกสะดุ้ง นี่สะดุ้งบักใหญ่เด้ของเพิ่นเห็นยกเห็นแล้วยกอยู่เดี๋ยวไปถ่ายแล้วตอนยกพร้อมเพิ่นละ
แม่นถ่ายรถ
นี่พุ่น
เอาสอบมาปล่อยไปเปลี่ยน
เอาไปขายไสนี่เจ้าขายห้านเจ้าอยู่ว่างเดี๋ยวนี้
นี่ข้างก็อันนี่แหละสามแยกที่แยก
โอ้มองกินเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ครับใกล้ๆนี่
กายนี่แม่นผู้ใดก็นอมาตั้งถ่ายอยู่นี่เลยนี่ตั้งกล้องถ่ายเอาอยู่นี่
บ่ฮู้
ที่กายมีสุดนึงเนี่ย
พุ่นนี่เราสิขายแถวนี้เลย เดี๋ยวไปนำแม่ เดี๋ยวไปนำแม่ เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเห็นสัตว์คืออยู่นี่บ่ล่ะ
กะถ่ายหลายหลายจุดนั่นตัวเนาะ
บ่อ้าวเดี๋ยว
ไปต๋องเอิ้นพ่อไอ้ป๋อง <laughs> พ่อไอ้ต๋องปุ่น
สองสอง
ต๋องว่าหุ่นยกแล้วโอ้เล่าหมานอยู่บ่ติ
ครับโอ้โห สู่ยังบ่ได้ดอกเดียว
แม่นยังสิสู่ยังได้เจ้าอยู่ห้านดีเนาะ
ที่ไกลมีผู้หนึ่ง
ผู้ใด
ตายลงยูทูบ
ก็ลงนั่นละ
ก็นั่นละก็ลง
เจ้าอยู่บ้านนี้เลยเนาะบ้านทลาน
อยู่บ้านนี้ละ
บ้านทลานวะ
แม่น
เจ้าอยู่หูจักข่อยอยู่
แต่ว่าคุ้นๆหน้าอยู่แต่จำบ่ค่อยได้ว่ะ ไปใส่ไงน่ะ กอดเขียวน่ะ
โอ้บ่ได้สะดุ้งเจ้าแล้วบ่ติเนี่ย
แม่นนี่ล่ะนี่
โอ้ยข่อยฮู้แล้วบัดนี้
มาเลย
โอ้สะดุ้งใหญ่เด้พี่น้องโอ้
นั่นล่ะของ
โอ้นี่หวังใส่ยกบาทหนึงเต็มบ่นี่
บ่
ฮะ
เดี๋ยวก็เห็นดอก
จักบาทเต็มมื้อนี้สิมามึงเพิ่นยกสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ
มามา
นี่มามึงนำกัน มึงได้หลายฉากได้หลายมุมโอ้น้ำอันตราย
น้ำอันตรายเด้อ โอ้ ผู้ใดลอยน้ำบ่เป็นกันบ่เก่งเฮียยำห้า
แม่นอยู่โอ้ยนอนนี่ได้บ่นี่
ครับนอนนี่ครับ
โอ้เรานอนนี่ได้เด้พี่น้อง มื้อนี้มื้อดี
เฮ็ดผู้เดียวขายอยู่ผู้เดียวครับแต่แม่ค้า
อ๋อหาแม่ค้าบ่เด้อนี่
หาแม่ค้ามาให้นำแน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เล่าว้าตัวหม่องนอนก็มีเด้อนี่อันนี้ โอ้ขาดแม่ค้าผู้วาวนี่นี่พี่น้อง <laughs> เราเป็นผู้วาว ผู้บ่าว
เดี๋ยว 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 ก่อนเดี๋ยวสิดึงเข้าไปหาดอก ดึงเข้าไป
เราเป็นผู้บ่าวเด้นี่ ผู้บ่าวหาปลา ห่วย ปีหนึ่งได้ยกได้มื้อเที่ยวละจักบาทเจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ อันนี้ไปเที่ยวเดียวนี่ ไปบางนึงอะ สอบเป็นสอบ
สอบหนึ่งแล้ว มื้อนี้ปลากำลังถืก ถืก ถืกบ่ได้ เดี๋ยว ปลากำลังได้ ปลากำลังได้
เดี๋ยวค่อยย่างไปเสร็จจะไปถ่ายใกล้ๆ ค่อยสิแน่
เออ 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 เดี๋ยว
พูดไหม
เดี๋ยว เจ้าก็สิลง ก็สิให้มึงเจ้าหมุนก่อนตัวเนาะ เอาได้หลายฉากได้หลายมุมตัว
ก็จงไว้โดนจักหน่อย ค่อยควันขึ้น โอ้ ลง
เดี๋ยว
ไม่ตอนนั้นสิหา
เฮียนเจ้าอยู่วางใดนี่ เฮียนเจ้า
เออ
เจ้าเฮียน เจ้าอยู่คุ้มใด
อ๋อ อยู่บ้านท่ากลางไหม
โอ้ ท่ากลาง
เออ เฮียน ติดเฮียนกันกับเฮียครูสมภารนั่นน่ะ
สมภาร
รู้จักครูสมภารบ่ บ่ คนละฟากทางประพิษสังฆภัณฑ์แหม
โอ้
บ่มีไก่ตีนะ
หาผู้บ่าวพุ่นนะ อันของไปป๋องกับผู้บ่าวคือกันเด่น <laughs> พ่อตอง พ่อตอง <laughs> ผู้บ่าว วันนี้กับผู้บ่าวคือกัน โอ้ เอ้า ย่างไปนี่บ่ได้บ่
บ่
เอาลงแล้ว นี่ยกแล้ว ยกบาดนี้มันสิได้หลายปานใด ไปมันห่าง
เดี๋ยวจะเตรียมเที่ยวสองยังค่อยไปใกล้
ๆ นี่ มีแนวถ่วงเด้ มีแนวถ่วง มีแนวถ่วง
นี่วิธีปั่นขึ้นมาเบิ่งหม่องปั่น วิธีปั่น
นี่หม่องถ่วง นี่หม่องปั่นขึ้น โอ้ ผู้บ่าวเลยนี่ แฮงดีพร้อม
ผู้บ่าว
นอนไง หม่องนอนเรา
นอนอยู่นี่ละ
ผู้ใดได้ลูกนี่ เมียก็สิมานอนนี่ล่ะติ นำกัน โอ้ ไปนั่งเขาผู้หนึ่งขาย ผู้หนึ่งหา คือสิหมานเนาะ
จะสร้าง
เอ้ย ยกได้บาทหนึ่งแล้ว นี่ละ
เดี๋ยวจะไป ย่างไปพู้น ถ้าไปเบิ่งใกล้ๆ มันถ่ายใกล้ๆ
เออ เดี๋ยวกัน นี่เพิ่นหมุนสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวยังสิถ่าย
เหยียบไม้
เออ ถึก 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 มันมาหลายเด้ว่างั้น หลายอยู่ เอาไหม เอาไหม นี่ มึงเด้อ มึงเด้อ ปลา ยกถึงน้ำยังหลายเด้อพี่น้องพุ่น น้ำยังหลายพุ่น น้ำไหล น้ำอยู่นี่ ขาดประมาณเมตร เมตรกว่าเนาะ ท่วมถนนนี่ ท่วมถนนขาดประมาณเมตรกว่า เนี่ย ถนนเพิ่นสูงกว่าวันน่ะ ลืม นี่ ผู้น้ำไหลวนนี่พี่น้อง เอาอีกแล้ว นี่ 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 บาดนี้ก็แฮงสิจังเด้นี่ บาดนี้ โอ้ พุ่นเต้นดงเด้งดงเด้งเลย พุ่น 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 โอ้ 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 พุ่น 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 ว้าย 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 โอ้ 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 เที่ยวนี้ก็คักวะ พุ่น พุ่น เที่ยวนี้หลายเด้อ พุ่น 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 โอ้ เต็มของเลย หมด เต็มแล้ว เอาอีกเที่ยวหนึ่งเต็มเลย นี่ เอาอีกเที่ยวหนึ่งเต็มเนี่ย นี่เพิ่นยกต่อเลยเด้อพี่น้อง ผู้หนึ่งกับปลาหัวสุบเลยพุ่น ปลาหัวสุบเลย ปลาหัวสุบได้หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งสุบตาด่าง หมู่หนึ่งสุบตาด่างวันเนาะ มื้อนี้ยกสะดุ้งพี่น้อง น้ำยัง ปี 65 นี่แหละ ปี 65 น้ำยังหลาย สะดุ้งวันนี้ ปลาเพิ่น ปลามันสิวนมาจังซี่บ่ โอ้ เจ้าได้อยู่ทางเหมาะเนาะ ปีกายก็อยู่นี่บ่ โอ้ย เจ้ายังบ่เฮ็ด นี่แหละไม้นี่ เออ นี่แหละไม้คู่นี่เลยเนี่ย เอาขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว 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 อ้าว ขึ้นอีกแล้ว ตัวใหญ่บ่วะนี่ มันตัวใหญ่บ่นี่ พูน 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 โอ้ โอ้ เที่ยวนี้ก็หลายเต็มเนี่ย เที่ยวนี้เต็มของเจ้าเด้เนี่ย เต็มนี่เนี่ย ว่าเนี่ย ยกยังไหม โอ้ หนักเลยวะ ยกขึ้นบ่ได้เลย ว้า ดีอีกนิดนึง เอาบาดนี้เต็ม <laughs> บาดนี้เต็ม พู้นน่ะ หมู่ติดตาด่างอีกต่างหากเด้พี่น้อง หมู่ติดตาด่างอีกต่างหาก หมู่ติดตาด่างอยู่พุ้น อ้าว ลงอีกรอบหนึ่งแล้ว นี่สะดุ้งน้อยพี่น้องเนาะ สะดุ้ง มาถ่ายสะดุ้งมื้อนี้ หาอยากหากินนำสะดุ้งพุ้น อันตัวนั้น สะดุ้งตัวนั้นก็ยกขึ้น ตัวนั้น นั่นก็ยกขึ้นอีกแล้วพุ้น ฝั่งนั้นก็สะดุ้งเด้พี่น้อง ฝั่งนั้นสะดุ้งสองตัว สะดุ้ง มื้อนี้สะดุ้งนำเพิ่นเนาะ นี่ เพิ่นบ่จ่งโดนนี่ คันปลาเพิ่นสิเอาเข้าลงไปในอันของต้น เอาไปลงของตัวนั้น มันสิวน ปลาสิวน หม่องนี้เพิ่นสิเป็นน้ำวนว่ะ น้ำมันสิแล่นไปนี่ น้ำแล่นไปทางพี้ละ แล้วก็นี่มันสิหมุนวนเนาะ เพิ่นได้ทางเหมาะดีหม่องนี้ ยกขึ้นอีกแล้ว โอ้ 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 เต้นดงเด้งดงเด้งได้วะ โอ้ โอ้ พุ้น โอ้ เอา เต้นลงไป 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 โอ้ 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 เต้นออก พูน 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 โอ้ พูน โอ้ หลาย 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 เต็ม เต็ม เต็มของ เต็มของ เต็ม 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 เต็มแล้ว ของยกขึ้นบ่ได้เลยเนี่ย ยกบ่ได้เลย มันหนัก มันหนัก เอาอีกว่ะ ว้าย มันสิว่าล้นของเจ้าบ่ หมูตัวหนึ่งมันข้าว ตาด่าง ด่างจักเส้นนี่ อ๋อ 4 3 อ๋อ บัดสุดท้าย 2 เส้น 5 บัดสุดท้ายถี่จักหน่อย อ๋อ มันเป็นสามจังหวะ มันมา อ๋อ เฮ็ดประมาณสามจังหวะ 4 3 2 ข้างล่างตาน้อยพี่น้อง ข้างล่างอันติดกับอันของนั่นล่ะ ตาน้อย สะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ มันเพิ่นยกสะดุ้ง น้ำหลายเด้พี่น้อง บรรยากาศน้ำหลาย ธงมันก็ติดสีแดงแล้ว เพิ่นขายโลจักบาทนี่ปลานี่ ปื๊ด 5 โล 100 พะนะ รวม ปลารวมเด้พี่น้อง คันปลาแยกกันราคาหนึ่งเนาะ อันนี้บ่ได้คัด ปลารวม 5 โล 100 พะนะ 5 โล 100 เด้อ ปลายัง ปลายัง 5 โล 100 ยกอีกแล้ว ยก 3 บาท 4 บาทก็ตีเต็มของนี่ ปลากำลังถึก ยกอีกแล้ว พูน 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 ดงเด้ง ดงเด้ง เต้นดงเด้ง ดงเด้งนี่ พูน พูน โอ้ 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 สีหัว โอ้ พูน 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 อ้าว เต็มบ่อกอก โอ้ ตัวนั้นตัวใหญ่ก็มี โอ้ เอาขึ้นมาได้ โอ้ อีกบาทหนึ่งเต็ม โอ้ มันของมันนั่นนี่แล้ว ยกแฮง แฮงยกขึ้นบ่ขึ้นแล้ว แฮงยกบ่ขึ้นแล้ว นี่เพิ่นผูกไว้เด้ ซื้อน้องสะดุ้งนี่ คันว่าผูกได้ไว้ มันไหลไปนำน้ำ เพิ่นได้ยึดไว้เด้เด้ เสียข้าวเพิ่น หน้าแล้งนี่ น้ำอยู่นี่บักเลิกเด้นี่ นี่น้ำอยู่นี่บักเลิกหนึ่งเด้ น้ำหลาย ปลาสะดุ้งก็กำลังถูกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งยกสะดุ้งเด้อ อยู่เสลภูมิ บ้านท่าลาด บ้านท่าลาด ท่ากลาง ผักตบ หม่องยัง หม่องยังนี่ล่ะ ถนนก็แล่นผ่านบึนๆ อยู่เนี่ยพี่น้อง ถนนก็แล่นผ่าน มื้อนี้พ่ออ้ายว่าไส้เรายกสะดุ้งเนาะ ก็เลยมาอนุญาตบาดคำเราถ่าย <laughs> เราหาอยากหากินไปเนาะ ปูปลากำลังหลาย เนี่ย ยกขึ้นอีกแล้ว เอาอีกแล้ว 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 5 โล 100 5 โล โอ้ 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 พูน พูน โอ้ย ปลากำลังถูกพี่น้อง พูน เต้นดงเด้งดงเด้งในสะดุ้งเนาะ มันถ่ายเข้าไปใกล้กว่านี้บ่ได้ อันนี้ถือว่าใกล้แล้วพี่น้อง พูน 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 โอ้ พูน อ้าว ปลาบางตัวมันก็หัวเสียบอันนั้นอยู่ สะดุ้งผู้วาว เราก็ยกไปเนาะ ยกไปเรื่อยๆ ยกไปเรื่อยๆ มันสิเต็มเลยของเราเด้อเด้ ยกอีกรอบหนึ่ง สะดุ้งบรรยากาศน้ำไหลมานึ่งมาเนยเด้พี่น้อง พูน น้ำไหล น้ำไหลบักคักเลย พูน น้ำไหล อันนี้ไหลไปทางพุ้นนี่ ทางกัน ไปทางยโสพุ้น น้ำเส้นนี้สิไปยโส ยังสิไปจอดทางพุ้นเนาะ ไปจอดซีอีกเด้นี่ ไปจอดซีทางแถวยโสพุ้นน่ะ นั่นแม่นแถวบ้านนั่น มันไปจอดซี่แถวใดนี่ แถวบ้านค้อบ่ นี่ โอ้ นี่น้ำยังตัวนี้ไปจอดซี่อยู่แถวบ้านค้อพะนะเพิ่นว่า บ้านไหนก่อ อ๋อ แถวบ้านค้อเนาะ มันน้ำซี่มันสิจอดแถวบ้านค้อพุ่นนี่พี่น้อง ไหลลงไปนี่ อันนี้ก็บ้านท่าลาด ขึ้นไปก็ ลงไปอีกกับบ้าน ลงไปอีกกับบ้านโนนสวรรค์ ใส่บ้านสว่างพุ้นละ ใส่บ้านสว่าง ใส่พู้น นี่ยกอีกแล้ว เจ้านั่นเขาขึ้นรถใส่รถเดียวพุ้น กันแน่น แน่นรถคือกันนั่น พู้น ใส่มอไซค์ ยกขึ้นอีกแล้ว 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 เต้นดงเด้งดงเด้งเลย เต้นดงเด้งดงเด้งหนึ่งหนึ่ง โอ้ พูน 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 โอ้ ของจนขึ้นยาก ของขึ้นยากแล้ว ของจนยกขึ้นยากแล้ว ของจนยกขึ้นยากแล้ว มื้อนี้ถ่ายสะดุ้งอยู่น้ำยัง สะดุ้งอยู่น้ำยัง เอาปลาน้ำยังเนาะพี่น้องเนาะ ปลาส่วนน้อยสิเป็นปลาขาวสร้อยบ่ ลางเทื่อก็พ้อปลากึม ปลาหลายอย่างอยู่เด้ <coughs> ปลากำลังถืกน้ำวนมานี่ รถไถเพิ่นไปเอาอิหยังบ่ สิยกอีกแล้ว ยกสะดุ้งอยู่น้ำยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สะดุ้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิได้เต็มของอยู่เด้ ถามมันมา ปลามันอยู่สูง ปลามันอยู่สูงแถวๆ นี้ ปลามันอยู่สูงแถวๆ นี้ ปลามันวนน้ำ มันสิวนมา วนมา เดี๋ยวมานี่ นี่ โอ้ เต้นดงเด้งดงเด้งเนาะ เต้น เต้น มันตื่นอีหยัง บาดนี้ก็สิเต็ม นั่นเต้นออกอีกละ เอาขึ้นอีกแล้ว เอาขึ้นอีกแล้ว นี่ ยกอีกแล้ว ยก 4-5 บาท พุ้นนี้จังสิได้เต็มของ โอ้ โอ้ บักใหญ่เด้ สะดุ้งเพิ่นเนาะ โอ้ ตัวนั้นหัวสุบด่าง หัวสุบด่าง พูน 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 โอ้ สวด โอ้ ของยกขึ้นมาได้แล้ว สิว่าเต็มของเจ้าแล้วล่ะนั่น เอาไป เอาขึ้นไปเนี่ย แม่ค้าเพิ่นสิมารับเอาบ่ มาโต อันนั้นอีกเจ้าหนึ่งบ่ อันนั้นอีกเจ้าหนึ่งบ่ โอ้ เจ้าไหนสิมาเอาละบาดเนี่ย โอ้ คือเอาไปเรื่อยๆ เนาะ แม่นเต็มของ แม่นเต็มของก็เอาบ่ทันได้แม่นบ่ โอ้ คันเต็มของก็เอาบ่ ออกบ่ทันได้พี่น้อง เพิ่นถามแม่ค้า อุ้ย คันแม่ค้ามาจอดนี่คือเป็นเงินเพิ่นแม่นเนาะ มองหันถง มองหันสิได้จักบาทอ่ะ
30 โลบ่
ปาด 30 โล ถงหนึ่งเนี่ย ปาด ถง 30 โล ตกโลจักบาทล่ะฮะ
5 โล 100
5 โล 100 5 โล 100 โลละ 20 บาทเนาะ แม่นบ่ ฮะ แม่นบ่ โลละ 20 บาท โลละ 20 บาท โลละ 20 บาท ว่างั้น 30 โลเนาะ ประมาณ 30 โลกะ โอ้ โลละ 20 บาท 10 โลก็ 200 ห้วย แม่นบ่ 10 โลก็ 200 เหรอ เออ 10 โลก็ 200 30 โลมันก็ 600 600 700 เด้บางหัน <laughs> 600 700 เด้ อันนี้ก็สิถามแม่ค้าอีกเด้นี่ ถามแม่ค้ามาเอาพร้อม 600 700 ยกขึ้นนี่ ว้าย มื้อนี้ทำเงินบ่หน่อยเด้นี่ คันแม่นเขามาเอา แม่นบ่ อันนี้ 5 โล 100 ตกโลละ 20 บาท ขายส่งอยู่ไหน เออ ขายส่งอย่างเดียว คือบ่มีเวลาไปนั่งเฝ้าถ้าขายเลยเนาะ นี่ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว พูน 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 โลละ 20 บาทพี่น้อง โลละ 20 บาท มาเอาเด้อ ปลา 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 โลละ 20 บาท พูน ปลารวม ของเขาออกไปเลย ฮะ อยู่ในของเนี่ย อยู่ในของนี่ 15 โลพะนะ 15 โลนี่คันเอาขึ้นกะ เออ เริ่มจะดึงขึ้นบ่ขึ้นแล้วมะ เออ อยู่หั่น 15 โล 15 โลนี่ 10 โลมันก็ 200 เนาะ อยู่นี่ประมาณ 300 เงินแล้วนี่ แม่นบ่ 300 เงินน่ะเด้ ที่เอาขาย เราก็ยกเอาไปขายจักรอบเดียวมื้อนี้ ฮะ เพิ่น อ๋อ รอบเดียว อันนี้รอบที่สอง เดี๋ยวนี้อยู่ในของแม่นยังไงก็ได้แล้วละ 300 เงิน คันเมียแม่ค้าเพิ่นมาเอาเด้ 300 เงิน 300 เงิน บาทนี้คัน มองหันยกให้เพิ่นจักเทื่อสองเทื่อบ่ เอาให้เพิ่นสองเทื่อเนาะ สองเทื่อสิสองถุงปุ๋ย นั่นเต้นเข้าไปอีกล่ะ สองถุงปุ๋ย นั่นเต้นเข้าอีกเลยปลา สองถุงปุ๋ย เที่ยวนี้ก็ได้สองถุงปุ๋ยก็สิ อันนั้นก็ 15 30 โล 30 โลก็ โอ้ 700-800 มื้อนี้เราก็สิได้เงินพันกว่าอยู่ เออ บ่สองเที่ยว อันเอาไปขายอีกรอบนี้ก็รวมกันแล้วสิตกประมาณพันกว่า เออ แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ได้บ่น้อพ่อค้าเอ้ย พ่อแม่ค้าก็บ่ทันมาเอา พูน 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 โอ้ หัวเสียบตาปลา พูน เต้นดงเด้งดงเด้งเด้ พูน ของก็ยกขึ้นมาได้แล้ว เต็มเลยเด้พี่น้องนั่น แต่เพิ่นว่าถ้าแม่ค้าอยู่พะนะ ถ้าแม่ค้าเอาเดี๋ยวบาดนี้ มันพอเลยปลานั่น แต่ว่ามันก็จำเป็นก็ต้องยก แม่นบ่ จำเป็นก็ต้องยกเด้นี่ เพราะว่ามันถ้าแม่ค้าคันที่เอาขึ้นมามันก็สิตายเนาะ มันอูกันตาย ปลา มันหนามันแน่นนะ ของก็เอาขึ้นมาเลย สิเอาไว้เองพี่บ่บาดนี้ ฮะ โอ้ ให้ไอ้ขี้เงี้ยออกนี่วะ ปลาหลาย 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 อ้าว สะดุ้งเพิ่น โอ้ย ได้แล้ว เราพอแล้ว พอแล้ว สะดุ้งของนี่ เฮ็ดหยังก่อ ไป เอาลงไว้ เห็น โยกบ่ขึ้นเลยนี่ มันแน่นนี่ เจ้าสิเอาเมือ เขาเมือบ่นี่ มันจะมาหลายแท้ เข้าไปในบ้านบ่ เอาตัวนี้ไปเห็นบ่ อ๋อ เอาคนไป แต่ว่าปลาเอาขึ้นบ่ได้ มันบ่มีผู้มารับ เดี๋ยวแม่ค้าเพิ่นก็สิมาเอา โอ้ ย่างลำบากแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องนะ สะดุ้งเราก็หลายปีแล้วนี่ เฮ็ดได้จักปีแล้วเนี่ย
6 ปีนี้แล้วนี่
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ข่อยอกเกิบก่อนนะ 6 ปีนี่พะนะ เจ้าอันสะดุ้งเจ้าหลายปานใดเจ้าซื้อมานี่
โอ้
เฮ็ดเองเลย
แต่เฮ็ดเองหมดละครับ
โอ้ เฮ็ดเองเนาะ
ทำเอง ทำเอง
ผู้บ่าวดินี่ ผู้บ่าว
ผู้บ่าวล้วนๆ เลย
ผู้บ่าวเนาะ หาสะดุ้ง นี่แม่เฮ็ดสะพานไปนี่แม่ นี่แม่ไม่ เราสิเฮ็ดสะพานข้ามไปนี่ นี่เฮ็ดสะพานข้ามไป
สะพานปีกายกับตัวนี้เลย
ติ
เราจะได้มาเฮ็ดอัน
สะดุ้งอยู่นี่ก็ โอ้ ได้หลายเด้อเนาะเจ้าเนาะ หมาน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  โอ้ อันตราย อันตราย เสียว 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 ย่านตกน้ำ ลอยน้ำบ่เป็นซ้ำนี่
ระวังมือได้จ้ะ
สะดุ้งเอาปลาขึ้นบ่ได้ บ่มีพ่อค้ามาทันมารับเนาะ ครับ โอ้ น้ำยังขี่เรือเลย เอา พายไป
คันบ่สด คันบ่สดบัดราคาหนึ่งอีก
แม่นบ่
แต่คันมันตายบัดราคาหนึ่งอีกยาก
เออ ขี่รอดไปนี่บ่เด้อนี่
รอดไปนี่รอดได้เยอะนี่
ติ
เออ ฮะ แต่บางคนเด้อบาดนี่
เออ เอา รอดได้พะนะ
นานแล้ว
รอดสะดุ้ง บาดนี้ปลาเอาออกขึ้นเด้ ปลาแช่ไว้นี่เด้อก่อน หายเขาเจ้ามาเอา หายว่าวันนี้ผู้ใดสิมาเอา มื้อนั้นตอนนี้เขาสิมาเอาละบาดนี่
น้อยนะ
เขาขายดีเนาะ ขายเบิดก็ต้องมาเอาเนาะ
บ่ได้เกี่ยวกับเมิดอีก แม่ค้าหนึ่งมัน
อ๋อ
สามสี่แม่ค้าพุ่นน่ะ
เขาสั่งไว้อะ
เขาสั่งไว้
เขาสั่งไว้ หลายแม่ค้าอยู่เด้
บ่เบิดง่ายดอก ไปบางหนึ่งอะนะ
ติ
เออ
เลือก โอ้ย โอ้ย จับเลย
นั่น
เออ หัว อ๋อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อ้ายไส้เอ้ย ที่อนุญาตบาดคำให้ถ่ายทำเนาะ มื้อนี้ถ่ายทำเรื่องยกสะดุ้ง อีกสะดุ้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อาจสิถ่ายหลายสะดุ้งเล็กน้อย
ลองดูคือกันบ่
นะ อ๋อ นี่สะดุ้ง
คือกันบ่
สะดุ้งนี่อัน เบอร์โทรเบอร์ใดบอกมาหาเพิ่นเอาปลา
083
083
414
414
4374
4374 เออ
เออ
คันอยากได้ปลาเนาะ
โทรมาเลย
คันอยากได้ปลาก็โทรมาเลยนะ ช่วงนี้กำลังถืกเนาะ
ครับผม
เออ ช่วงนี้กำลังถืก โทรมาโลด คันมาไกลแน่เราก็สิตื้มสิแถมให้อยู่ดอกเนาะ เอา คันเป็นขาประจำกันก็บ่ยากเนาะ เนี่ยเรา เออ เอา
ซื้อซ่องซื้อไหน
อ่ะ สวัสดีครับ